แต่ก็ใช่มีบัวทุกเหล่าอยู่ในนี้ นะ
ค่ะ
แล้วก็ถามว่าสอนยากหรือสอนง่าย มันก็ทั้งยากทั้งง่าย
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยเราก็ไม่รู้จักกับอาจารย์กรภพมาก่อน ทีแรกเราก็คิดว่าท่านคงอยู่กับเราสักพักหนึ่งมาให้ความรู้เรื่องธรรมะ มาสอนให้ผู้ต้องขังรู้ถึงบาปบุญคุณโทษนะครับคงจะใช้เวลากับเราไม่นาน แต่ว่าพอทำไปแล้วเนี่ยความมุ่งมั่นของอาจารย์เนี่ยซึ่งเรารับรู้ตลอดว่าถ้าไม่ดีไม่ทำสร้างภาพไม่ทำนะครับทำแล้วไม่เกิดเป็นผลรูปธรรมวัดไม่ได้เนี่ยไม่ทำ เราก็เลยต้องปรับตัวทั้งตัวของผมเองตัวของเจ้าหน้าที่ในการที่จะ วางแนวทางในการที่จะให้ความรู้ทางด้านธรรมะกับผู้ต้องขังเนี่ย กันค่อนข้างที่จะ ชัดเจนเป็นรูปโครงการมากขึ้นนะครับพอเราทำมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันเกิดความรู้สึกว่า ถ้าเราให้ความสำคัญกับคำว่าคุณภาพมากกับปริมาณแล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถจะบรรลุเป้าได้ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ย เรามั่นใจว่าเส้นทางที่ท่านวางเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ
มอม้า ยอยักษ์ รอเรือและลอลิงนะครับอันนี้เสียงจะใกล้เคียงกันแต่ผิดเพี้ยนกันนิดนึงนะครับตรงนี้รอรอเรือนะครับอันนี้เป็นลอลิงนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นโครงการพี่สอนน้องเรียนหนังสือ สำหรับผู้ต้องขังที่ไม่รู้หนังสือข้างนอกเนี่ยเมื่อเข้ามาอยู่เรือนจำแล้วเนี่ย เราก็จะให้ผู้ต้องขังที่เข้าโครงการนี้มาสอนเขาเราได้ฝึกคนของเราเนี่ยให้รู้จักช่วยเหลือคนอื่นอันนั้นเป็นเป้าหมายหลักนะครับส่วนสิ่งที่ผู้ต้องขังจะได้หรือไม่ได้นั้นนะนะครับเราก็จะให้ทางฝ่ายการศึกษาเราประเมินผลอีกที อันนี้เป็นแดนแดนหญิงนะครับ จุดที่จะพาไปดูนั้นเป็นกิจกรรมเรื่องของ การรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ในโครงการนี้เนี่ยเราก็จะ ให้ผู้ต้องขังที่เราเข้าร่วมโครงการเนี่ย ปลูก ต้นสะเดานะครับ เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการพี่สอนน้องเพราะว่า เราตั้งใจจะให้ความรู้ผู้ต้องขังเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการว่าต้นสะเดาเนี่ย เป็นต้นไม้หนึ่งในหลายประเภทที่ ปลูกแล้วเพื่อจะรักษาสภาพแวดล้อมส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะไปปลูกที่เรือนจำชั่วคราวร่องห้าซึ่งอยู่หลังเรือนจำแห่งนี้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปมอบให้แก่องค์กรปกครองท้องถิ่น ที่เขา มีความประสงค์ที่จะรักษาเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยการเอาต้นสะเดาในไปปลูกในบริเวณพื้นที่ซึ่งเขาสามารถจะใช้ในการกำจัดศัตรูพืชหรือว่าแมลงต่างๆได้นะครับ
ปลูกกันเยอะไหม
ก็ตั้งใจจะปลูกอยู่ แปดร้อยสี่สิบ ต้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเป็นผู้ต้องขังเขาก็จะมาห่อมาดูแลนะครับ แล้วก็ควบคู่กับการให้ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำไม้กวาดนะครับ อันนี้นอกเหนือจากที่เราจะใช้ประกอบอาชีพหลังพ้นโทษไปแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย เรายังเป็นกิจกรรมที่เป็นไปลักษณะของจิตอาสา คือไม้กวาดส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะมอบให้กับ วัดเพื่อจะฝึกจิตให้เขารู้จักการเสียสละการบริจาคการให้ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนการทำบุญ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่มันต่อเนื่องเกี่ยวกับโครงการอาบน้ำจิตเพราะเรากำลังจะอาบน้ำให้จิตของคนกลุ่มนี้เนี่ยเพื่อให้เขามีจิตใจที่บริสุทธิ์รู้จักการช่วยเหลือคนอื่นรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับมีความเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์มันก็จะเป็นโครงการที่มันสอดคล้องกับแนวคิดในเรื่องของอาบน้ำจิตครับ อันนี้ที่จะพาไปดูเนี่ยจะเป็นห้อง ห้องที่เราแยก ผู้ต้องขังกลุ่มนี้ที่เขาเข้าโครงการเนี่ยมาอยู่ต่างหากนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกับห้องเรือนนอนผู้ต้องขังห้องนอนผู้ต้องขังโดยที่อื่นโดย โดยก็จะมีเรื่องของความสว่างนะครับ มี โต๊ะหมู่บูชานะครับความไม่แออัด
จากที่อาบน้ำจิตนะคะเราก็แบ่งกลุ่มของผู้ต้องขังที่ว่าจากผู้รู้ก่อน ผู้รู้ผู้รู้คืออบรมอาบน้ำจิตพอเริ่มจะจะเข้าโครงการก็คือปฏิบัติ ตอนนั้นปฏิบัติธรรมต่อมาโครงการลานบุญลานธรรมเนี่ยนะคะถือศีลแปดก็จะมีผู้ตื่น แล้วผู้ที่สามารถเข้าใจถึงแล้วก็จะจะปฏิบัติต่อก็จะมาอยู่ห้องผู้เบิกบาน ห้องนี้เขาจะตื่นกันตีสี่นะคะตีสี่แล้วก็เขาก็จะมาวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็จะสวดมนต์ทำวัดเช้าตอนตีห้า
อย่างห้องนี้จะเป็นห้องเล็กนะครับเป็นห้องของครูพี่เลี้ยง ซึ่งเข้าร่วมโครงการเรามาเนี่ยประมาณปีกว่าละก็จะแยกออกจากเขาเพื่อจะให้เขาเนี่ยได้สวดมนต์ นะครับได้ปฏิบัติธรรมในลักษณะที่ไม่แออัดแต่ว่าบริเวณรอบๆนี้เนี่ยก็เป็นของน้องที่เพิ่งเข้าร่วมโครงการ
ในกลุ่มห้องผู้เบิกบานเนี่ยนะคะทีวีที่มีดูเครื่องเสียงที่มีให้เนี่ยก็จะเป็นเอาใช้ไว้ฟังธรรมะ อย่างเดียวค่ะศึกษาธรรมะ
มีหนังสือด้วย
ค่ะหนังสือธรรมะค่ะ
นี่ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในสังคมเนี่ย
ค่ะ ก็จะไม่เหมือนกัน
คือเรามีการจัดกิจกรรมโครงการหลายครั้งเวลาที่เราเปิดโครงการเราก็จะเชิญแขกมา เขามาเห็นรูปแบบกิจกรรมของเราเนี่ยเขาก็จะบอก เขามีหนังสือธรรมะนะเขามีเทปนะ เขาก็จะมาจากบางคนเขาอยู่ข้างนอกบริจาคชุดขาวหน้าอะไรเงี้ยเขาก็ เขาก็มาช่วยแบ่งเบาภาระของเราไป ห้องนี้ก็จะแตกต่างกับห้องปฏิบัติธรรมอย่างน้อยๆเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้เราก็อยู่ในมาตรฐานความเป็นอยู่ผู้ต้องขังซึ่งเป็นมาตรฐานของเรือนจำทุกแห่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าห้องที่ผ่านมาเนี่ย เราพยายามทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเขาตั้งมั่นที่จะทำความดีแล้วเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิประโยชน์จากเรือนจำในส่วนที่เรือนจำสามารถจะให้ได้ แล้วเราก็จะใช้วิธีการ ชักชวนเขาเข้ามาแต่ว่าการที่เข้ามาอยู่ในห้องห้องหนึ่งทับหกได้นั้น มีการกรองหลายชั้นเพราะเราเราอยากให้ได้คนที่เขาอยากจะปฏิบัติธรรมจริง เราไม่อยากให้คนเข้ามานั่งสวดมนต์แล้วก็ไม่รับรู้ถึงอะไรสักอย่างเลยสวดมนต์ไปวันๆหนึ่งโดยที่ธรรมะเนี่ยไม่ได้เข้าจิตใจเขา ไม่ได้รักไม่ได้รับหลักคำสอนทางศาสนา ที่อาจารย์กรภพตั้งใจว่าจะปูให้เขาเพื่อจะให้เขาเดินในทางสายนี้
สมมติเราไปวิ่งแข่งทุกคนก็นึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องชนะ ปฏิบัติธรรมนี่มันก็เหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะได้รับการสั่งสอนเหมือนกัน เราไป ศึกษาด้วยตนเองขนาดไหนยังไงก็ตาม มันไม่สามารถที่ว่าทุกคนจะได้ธรรมะเหมือนกันหมด